สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านครับ วันนี้เป็นคอนเทนต์แห่งชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับการพัฒนาทักษะจูงใจคน แบบฉบับของนักขายมืออาชีพนะครับ อันนี้ก็จะได้ในมุมมองของนักขายด้วยนะ เวลาเขาจูงใจลูกค้าให้เกิดความเชื่อมั่น สามารถปิดดีลมูลค่าหลักแสนหลักล้านสิบล้านร้อยล้านได้นะครับ แสดงว่า จะต้องมีทักษะจูงใจที่สูงมากเลย ที่สำคัญคือทักษะนี้เอาไว้ใช้กับชีวิตประจำวันได้ ไม่ว่าคุณจะจูงใจเพื่อนร่วมงานเจ้านายนะครับ หรือแม้แต่ครอบครัวคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงนะครับ ให้เขาเนี่ยเชื่อถือ ก่อนอื่นต้องบอกว่าจูงใจเนี่ยมันต่างกับการ บังคับนะครับ หรือว่าการ manipulate นะภาษาอังกฤษเขาเรียก manipulate คือการบงการ นะมันต่างกันโดยสิ้นเชิง บงการเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมใช่ไหมมีเรื่องของ กลยุทธ์หรือกลโกงเลยก็ว่าได้นะ เพื่อให้คนหลงเชื่อแล้วก็เกิดความเสียหาย เช่นการหลอกให้ลงทุนอะไรที่มันผิดกฎหมายอย่างเงี้ย ก็จะเห็นว่าตามข่าวเยอะมากเลยนะครับ หรืออะไรที่มันเล่นกับความโลภของคนเนี่ยนะครับ แต่ทีเนี้ยผมก็อยากให้คุณเข้าใจ dark side สักนิดหนึ่ง อย่างเรื่องของ manipulate การลงทุนที่มันหลอกลวงใช่ไหม แล้วก็มีคำว่าความโลภใช่ปะ แสดงว่าแก่นในการจูงใจอะครับ มันจะต้องทำให้คนคนนั้นเนี่ยได้ประโยชน์ หรือได้ผลประโยชน์บางอย่าง คือ อันนี้มันชัดไง ก็คือเรื่องความร่ำรวยใช่ปะ ทำให้คนเกิดความโลภอย่างเงี้ย เกิดความอยาก คือพื้นฐานของมนุษย์ก็ชอบอยู่แล้วครับ อะไรที่มันน่าเชื่อถือนะ มีหลักฐานบ้าง แล้วก็ ตัวเองน่าจะได้ประโยชน์แบบง่ายๆ หรือว่าอาจจะมีการกล่าวอ้างนะครับ ของคนที่ทำสำเร็จมาแล้วอย่างเงี้ย คุณก็เลยหลงเชื่อนะครับ นั่นน่ะก็คือศาสตร์แห่งการจูงใจ แต่นั้นมันสาย dark นะ วันนี้เราจะเอาสายที่มันขาวสะอาดนะครับ ใช้กับการทำงานแล้วก็ได้ความยั่งยืนนะครับ อย่างแรกเลยจะจูงใจใครเนี่ย คุณต้องถามตัวเองก่อนนะครับ ว่าคุณเชี่ยวชาญสิ่งนั้นไหม หรือสิ่งที่คุณกำลังจะพูดนะครับ มันเป็นความจริงหรือเปล่า มันสามารถทำได้จริงไหมนะครับ อย่างตัวเซลล์เนี่ยจะอยู่ใกล้ชิดกับสินค้าอยู่แล้วนะครับ มืออาชีพก็จะถูกสอนมาให้ขายความน่าเชื่อถือนะครับ ขายตามคุณค่าที่มันทำได้ ไม่โอเวอร์ หรือว่าไม่รับปากอะไรเกินเบอร์อย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าไม่ขายแบบโอเวอร์ใช่ไหม ทำได้ก็บอกว่าทำได้จริง ไม่ได้ก็ไม่ได้ตรงไหนก็บอกไปตรงๆนะครับ แสดงว่าไอ้ความสามารถที่เรามีก็ตามนะ หรือว่าสินค้าที่เราถือไว้ มันจะต้องมีความเชี่ยวชาญนะครับ มีข้อมูลจริงนะครับ ที่พิสูจน์ได้ก่อนนะ อันนี้คือฝั่งที่เราต้องเตรียมตัว นะครับ อันดับที่สองเนี่ย ต้องถามตัวเองว่าไปจูงใจใคร เช่นเราจะจูงใจเพื่อนร่วมงาน หัวหน้าแล้วกัน อ่ะ เอาเป็นแบบหัวหน้า หัวหน้าเนี่ยอยู่กับเราบ่อยนะ เราทำงานใช่ไหม เขาต้องการอะไรก่อนนะครับ เราก็จำเป็นต้องศึกษานิสัยใจคอนะ คือมุมหัวหน้าเนี่ยเขาโอเคแน่ๆในมุมเซลล์อะถ้าเราทำตัวเลขได้ถึงเป้า เขาก็จะ happy มากถูกไหมอันนี้เซลล์มันชัดเจน เราหาเงินให้กับเจ้าของบริษัทได้แบบตามที่รับปากไว้นะครับ หรือทำได้มากกว่านั้นอย่างเงี้ย มัน มันก็จะสร้างเครดิตในตัวเราอะมากขึ้นนะครับ เจ้านายก็เชื่อใจมากขึ้นเห็นไหมบางทีไม่ต้องพูดอะไรด้วยซ้ำเนาะเอาผลงานว่าก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าใครทำแผนกอื่นนอกจากเซลล์อะก็มาดูตาม เค พี ไอ นะว่าหัวหน้าต้องการอะไรก่อนนะครับ ต้องการเรื่องของเอ่อตัวเลขในเชิงประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างเงี้ยหรือการผลิตสินค้าที่มันตรงเวลามีคุณภาพนะครับ คุมงานได้ดีอย่างเงี้ยการมีวินัยในการทำงานนะเข้างานตรงเวลาส่งมอบงานตามมอบหมายเนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันยังไม่ได้พูดอะไรเลยคือทำงานให้มันดีอ่ะ ก็ได้แล้วจูงใจหัวหน้าได้แล้วเวลาพูดอะไรเนี่ยเขาก็จะเชื่อเรามากขึ้นใช่ไหมแสดงว่าเครดิตในตัวเราดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเราชำนาญในสิ่งที่เราทำนั่นเอง นะ อันดับต่อมาครับเราก็ต้องมาดูว่านิสัยใจคอและของคนที่เราจะจูงใจอ่ะเขาเป็นยังไงบ้าง อย่างคร่าวๆอะครับถ้าดูเปลือกเนี่ย บางคนเป็นคนพิถีพิถันนะแต่งตัวดีอย่างเงี้ย perfect เลยนะครับดูแลตัวเอง รูปลักษณ์ดีนะครับร่างกายสุขภาพอะไรดีอย่างเงี้ยคนคนนี้ก็จะมีแนวโน้มว่าชอบอะไรที่มันเป็นเรื่องของการ ดูแลตัวเองแล้วก็ ใส่ใจนะครับในตัวเองนะครับเพราะงั้นถ้าคุณจะไปจูงใจเขาเนี่ยเช่นเออเขาเป็นคนชอบออกกำลังกายใช่ป่ะคุณจะไปจูงใจให้เขาอ่ะมาทำธุรกิจอาหารเสริมอย่างเงี้ยเออจะขายตรงก็ได้นะหรือจะเข้ายิมไปฟิตเนสเนี่ย คุณก็ต้องมีหุ่นหรือว่าผิวพรรณนะครับที่น่าเชื่อถือก่อนถูกไหม เออแบบจะไปจูงใจให้คนมาสมัครคอร์สอะไรอย่างเงี้ยหรือจะ ทำเรื่องของ ตัวธุรกิจอย่างเงี้ยก็ตัวเราเนี่ยแหละมันก็ต้องแบบดูน่าเชื่อถือในรูปรูปรูปลักษณ์ก่อนอ่าอย่างเงี้ยบางคนชอบเรื่องของรูปลักษณ์หรือ รู้จักบางคนเนี่ยเขาชอบเรื่องข้อมูลเนี่ยต้องแม่นยำต้องถูกต้องใช่ป่ะ ดังนั้นจะจูงใจคนคนนี้ได้อะก็ต้องมาพร้อมกับ Data เห็นป่ะ Data ที่พิสูจน์ได้เป็นตัวเลข จับต้องได้ นะครับเวลานำเสนอก็คือแบบ ตรงไปตรงมาไม่ต้องอารัมภบทเยอะอย่างเงี้ยหรือบางคนอุปนิสัยชอบแบบคนที่คุยเก่งชอบชวนคุยอ่ะ เป็นคนคุยได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยเป็นคน friendly เราก็จะต้องแบบเน้นการหาประเด็นคุยที่มันมีจุดร่วมกันอย่างเงี้ยครับเพื่อเพื่อสร้างความสัมพันธ์ใช่ไหมแต่มันไม่ใช่การพูดมากนะไม่ใช่แบบคุยแต่เรื่องดินฟ้าอากาศการบ้านการเมืองอย่างเงี้ยก็คุยสาระด้วยนะครับแต่ว่าเออเราก็จะคุยให้มันเยอะขึ้น นะ พอเรารู้จักแล้วโอเคเราเตรียมพร้อมแล้วทุกอย่างแล้วนะครับ ประเด็นต่อมาครับคือคุณจะไปจูงใจเรื่องอะไร นะ อย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยจะจูงใจเรื่องไปเที่ยวผับแล้วกันอ่ะจะไปเที่ยวผับกับเพื่อน แล้วจะให้แฟนอ่ะอยู่บ้านใช่ไหมแบบผู้ชายจะไปกันอย่างเงี้ยเออคุณจะจูงใจยังไงให้เขาอ่ะ ยอมให้คุณไปใช่ป่ะ มันก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์แหละ คือคุณลองคิดดีๆครับสมมุติว่า อันนี้เป็นทฤษฎีผลประโยชน์นะ สมมุติว่าคุณไปเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้างลองประเมินนะครับคุณไปกินเหล้าใช่ไหมแฟนคุณก็ต้องเป็นห่วงใช่ป่ะคือมันดึกแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็อันตรายนะกินเหล้าเสี่ยงกลางคืนไปผับ <laughs> เดี๋ยวคุณไปเจอเด็กอายุไม่ถึงจะทำยังไงใช่ไหมเขาก็จะรู้สึกว่า ดูไม่ค่อยปลอดภัย นะครับดูไม่อยากให้คุณไปเท่าไหร่ ทีนี้เนี่ยคุณก็ ต้องรู้แก่นจริงๆนะครับที่ไอ้เรื่องเป็นห่วงก็เรื่องนึงใช่ไหม แต่เรื่องหลักๆจริงๆอ่ะคือคุณจะปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวไงถูกปะ คุณทำให้เขาต้องอยู่บ้านคนเดียวเขาก็เหงาเหมือนกัน ไม่ได้ทำอะไร นะครับดังนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราจะต้องหาอะไรมาคอมเพนเซตเนาะก็คือชดเชยนะครับผลประโยชน์เนี่ยเช่นคุณแบบนะเสนอว่าเนี่ยถ้าวันนี้ขอไปพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวพาไปกินข้าวดีๆพาไปเดินห้างเงี้ยพาไปช้อปปิ้ง คุณก็เสียตังค์เพิ่มหน่อยใช่ปะ แต่มันได้ความสบายใจถูกไหมมันได้แบบ โอกาสที่แฟนจะให้ไปก็สูงเพราะว่าเขาก็รู้สึกแบบเออก็ดีแบบคุณจะชดเชยอะไรให้ละนะครับเพราะงั้นเนี่ยสิ่งเนี้ยมันก็น่าจะจูงใจให้แฟนเราตกลงที่จะให้เราไปเที่ยว ได้ดีขึ้นถูกไหม นะครับเพราะงั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็ จะดึงเข้ามาใช้ละในเรื่องของการจูงใจคนนะครับ ตอนนี้แหละเราจะทำเรื่องของ เราจะทำเรื่องของการไปจูงใจละก็ดูวัตถุประสงค์ครับถ้าในเชิงธุรกิจใช่ไหมเราอยากให้ลูกค้าคือ เชื่อมั่นเรานะครับก็ตรงไปตรงมาเลยนะครับมันเริ่มมาจากการที่เราจะต้องคุยกับลูกค้าก่อน เรียกว่าถามก็ได้ถามคำถามนะ ถามเพื่อ ดูว่ามีส่วนไหนครับที่สินค้าหรือว่าบริการเราอ่ะมันไปแก้ปัญหาหรือว่ามันทำให้เขาดีขึ้น นะก็อย่างเอาเรื่องอะไรที่ต้องจูงใจมากๆดีกว่าอย่างขายประกันอย่างเงี้ยประกันชีวิตอะแล้วคุณไปขายลูกค้าที่เขาอาจจะอายุกำลังแบบ สามห้าอย่างเงี้ยคือไม่ค่อยป่วยอะวัยบ้างานด้วย หรือว่าทำธุรกิจก็คือแบบต้องการรักษารักษากระแสเงินสดมากๆอย่างเงี้ย ร้อยวันพันปีอาจจะไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลย นะครับคุณจะไปจูงใจเขายังไงใช่ไหมคุณก็ต้องถามเขาก่อนแบบ คือจู่ๆไปขายเลยอะว่ามันดีอย่างงู้นอย่างนี้อันนี้มันผิดนะครับจะบอกว่าการ present ขั้นเทพแบบสตีฟจ็อบส์นู่นนี่นั่นอ่ะมันไม่ได้ช่วยให้ปิดการขายหรือจูงใจได้ขนาดนั้นนะคุณจะต้องแบบทำให้เขารู้ก่อนครับว่า ตัวตัวเขาเองเนี่ย มันมีสิ่งที่จะช่วยให้เขาอะลดความเสี่ยงได้นะ อย่างเงี้ย แล้วจริงๆคนทั่วไปอะมักไม่รู้ตัวหรอก เพราะไม่เคยป่วยมาก่อนใช่ป่ะ ใครจะไปรู้ว่าจะเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาดูกันครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของตัว